ลาก่อนไอ้แก่
ส่งเมียพี่ไปสวรรค์ ส่วนตัวพี่นั้นอยากตกนรก เพราะพี่ชอบอะไรที่เผ็ดร้อน กำจัดตัวขัดขวางไปแล้ว ส่วนเราก็
โอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ซอยข่อยแน่ ซอยข่อยแน่
อ๋อมา ค่อยๆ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  เกิดอะไรขึ้นเนี่ยป้า
เรียกป้าเดี๋ยวตบปากเลยเรียกพี่ก็พอ
ขอโทษครับพี่แล้ว พี่ตกลงมาได้ไงอะจากฟ้า พี่เป็นนางฟ้าเหรอ ไม่น่าจะใช่
เนี่ยเลิกเดาได้ละผัวฉันเนี่ยมันดีดฉันขึ้นไปบนฟ้าจนฉันตกลงมาเนี่ย
ป้าโถ
เนี่ยอย่าเพิ่งพูดมากเลย ช่วยพี่เนี่ยจับชู้หน่อยพี่ติด GPS ไว้ เน่เน่เน่ รูปชู้มัน
เฮ้ย นี่เมียผมนี่
ฮะ นี่ เมียน้อง ไปชู้กับผัวพี่เหรอ
ไม่ใช่อะผัวพี่นั่นแหละเป็นชู้กับเมียผม
เนี่ยแล้วมันต่างกันตรงไหนยะ ปลายทางมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เออวะ ถึงว่าทำไมช่วงนี้มันดูแปลกๆแต่งตัวออกบ้านโคตรบ่อยฉีดน้ำหอมซะฟุ้งเลย นั่นพี่ เนี่ย หมุดเครื่องแล้วพี่ผมว่ารีบไปเลยดีกว่าไป
เดี๋ยว เราจะไปสภาพนี้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
เอาก็เร็วสิไป
เอาเข้าไปสิ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
เจ๊ ทำไมผมต้องแต่งชุดแบบนี้ด้วยเนี่ย
เอ้า ไม่เคยดูละครสั้นเหรอเวลาเขาจับชู้อ่ะเขาก็ปลอมตัวอย่างนี้แหละเป็นถุงดำบ้างแกะดำบ้างโต๊ะยังมีนี่ยังเบาๆนะเว้ย
หนูก็เขินไหมเออเจ๊จริงๆแล้วเนี่ยหนูก็สวยนะเจ๊เจ๊ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
มึงอินไปปะเนี่ย
ลืมตัวครับ เอ้ย ลืมตัวครับพอดีองค์มาลงครับ
เฮ้ยนั่นไงพวกมันอะ น้อย ไอ้แปะ คอยดูนะกูจะฟ้องแม่งให้หมดตัวเลย
ซินทำแบบนี้กับพี่ได้ไงอ่ะ พี่รักซินแทบตาย สุดท้ายพี่เป็นได้แค่ควายตัวหนึ่งเหรอ
เฮ้ยมันมอง
โอ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นวะเนี่ย
มันไปแล้ว แล้วรีบตามไปดิ
ไม่อ่อนโยนเลยกูเป็นผู้หญิงแท้ๆ
ยังไงมันอยู่นี่ วัด
วัด
นี่ไอ้สองตัวนั้น มันกล้าชวนกันมาพ่อรักถึงที่วัดเลยเหรอ
อกุศล จิตใจเร็วระยำต่ำช้าจริงเลยนะครับคุณพี่ขา อีผีเน่าไก่หน้าลงผู้ ลืมตัวนะครับ
ไปรีบตามไปกันดีกว่า
ซิน พาพี่มาทำไมที่นี่เนี่ย
ก็ผัวหนูอ่ะมันเริ่มสงสัยแล้วก็เลยมาจอดรถที่วัดก่อนเนี่ยโรงแรมก็อยู่ข้างวัดนี่เองเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงละ
รอบคอบจังเลยนั่นเราอ่ะหนีต้องให้รางวัลหนักๆซะแล้ว
ผัวหนูมามันตามมาได้ไงอ่ะ
นั่นก็เมียพี่อ่ะมันมาได้ไงวะ
ทางนี้พี่แป๊ะ
เฮ้ยนั่นไงมันไปนั่นแล้ว
พี่แป๊ะหนูหลบตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยสินให้พี่เข้าไปด้วย โอ้ย
ไอ้แปะ จะไปไหนฮะ
เจ็บ
ทำฉันไว้แสบมากนะ
อุ๊ยเอ๊กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยหล่อเชียว
<laughs> ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย มาทำอะไรที่นี่
มาวัดก็มาทำบุญสิจ๊ะ
เหรอจ๊ะ มากับใคร
คนเดียวจ้า
เมียผมอยู่ไหน
อย่าบอกเขานะพี่แป๊ะ
อ๋อ อยู่นี่นี่เอง
มีอะไรเปล่าครับ เข้าห้องน้ำเหรอครับ ห้องน้ำเสียเข้าไม่ได้นะครับ
เฮ้ยน้องมีกุญแจเปล่า
มีครับพี่
ล็อกเลยน้องล็อกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าร้องนะเว้ยมีคนอยู่ข้างใน
ล็อกเลยน้องตอนแรกอ่ะพี่ก็ได้ยินเสียงแบบนี้แหละแต่พอพี่เปิดเข้าไปใช่ปะ มันก็ไม่มีใครเว้ย
ใช่ค่ะ
จริงเหรอครับพี่
ล็อกเลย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล็อกนะเว้ยมีคนอยู่ข้างใน
เฮ้ย เปิด
โอ้ยกลางวันแสกๆก็เอาเลยเหรอวะ โอ้โหมันจะ
อ่ะ เอาไงเลยทีนี้
ผมคงช่วยได้เท่านี้อะครับที่เหลือก็คงต้องรอหลวงพ่อมาสวดทำพิธีต่ออะแต่ว่าช่วงนี้หลวงพ่อเขาไม่อยู่ไปกิจนิมนต์ที่ต่างจังหวัดสัก 4-5 วันนะครับ
ฮะ 4-5 วันเลยเหรอคะ ดีค่ะ รอให้หลวงพ่อมาเปิดเองเลยดีกว่าเนาะ
ร้องได้ก็ร้องไปนะเว้ยผีเพี้ยน ดูดิเพี้ยนแค่ไหนอะดูฟ้าผ่าเขาเรื่องนั่นน่ะ ไปกันเถอะที่รัก
นี่ก็รีบกลับบ้านละค่ะ
แล้วผมไอ้ยหูปากนี่ หลวงพ่อรีบกลับมานี่ผมสวดก่อนละ